พอที่อยู่ที่ว่า มันตั้ง สมณศักดิ์ให้เรา ตั้งแล้วพระครูมาแล้วก็เอาคืนไม่เอา พระที่เรานี่ไม่ไม่ขึ้นเจ้าคุณธรรมดา
เพิ่นบ่รับคืนจังไดปู่
ขึ้น ขึ้นชั้นราชเลยจากชั้นราชชั้นเทพไม่เอาฟาดขึ้นชั้นธรรมเลย
ครับปู่ครับ
หืม
สิคืนเพิ่นเพิ่นบ่รับยอมรับคืนนี่จังได
ไหน
เอ้าในหลวงน่ะ คันหลวงปู่สิคืนสมณศักดิ์ให้เพิ่นน่ะนะ เพิ่นบ่รับคืนเนี่ยครับเฮ็ดจังได
อืม
เฮ็ดจังไดครับ
ก็เล่าได้ส่งไปหนหนึ่งแล้วเอาขึ้น พัดก็ให้เอาขึ้นเอาไปใช้
เพิ่นบ่เอาคืนเพิ่นบ่รับคืนน่ะ
เอาไปใช้ก็แล้วแต่เราว่าต้อง
ให้สูงกว่าเก่า ให้สูงกว่าเก่าให้ให้สูงกว่าเก่า
เอา
ครั้งที่สองมันตู่มาเลยขึ้นตั้งขึ้นชั้นล่างเลย ครั้งที่สามนี่ฟาดมาเทพโบยูฟาดขึ้นชั้นถ้ำเลยเดี๋ยวนี้อยู่ชั้นถ้ำ นี่ได้คู่ไว้แล้วนะเนี่ย นี่ให้ระวังนะที่เนี่ยชั้นธรรมนี่ต่อไปชั้นรองสมเด็จจะไปอยู่นะเดี๋ยวมันจะขึ้นสมเด็จนะไม่เอา เราเท่านี้พอแล้วว่าแต่ว่า เราขู่สำนักพระราชวังนะ อย่ามาทำอีกนะเราบอกนี่เราเห็นแก่ทั้งสองพระองค์ต่างหากนะที่เรารับนี่นะเราว่าไง มันนี่อย่าทำอีกนะว่า เราก็พูดอย่างนั้นไปมันจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่ทราบ
ถูกโอ้ครับ หลวงตาว่าเพิ่นเกรงใจเราญาติเนาะ
ฮะ ฮะ
หลวงตาว่าเขาก็ย่านแล้วครับเพิ่นก็ย่านแล้วครับเพิ่นบ่กล้าแล้ว
นั่นแหละ อืมก็เรา
เคารพเด้
ก็เราพูดให้มันเต็มสัดเต็มส่วนก็คือว่าไม่มีอะไรเลิศยิ่งกว่าธรรมกับใจเป็นเดียวกันอันนี้เลิศ